กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN กันครับอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูเร่งช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถสิบล้อที่ประสบเหตุเสียหลักพลิกคว่ำชนเสาไฟฟ้าบริเวณริมถนนสายสุวรรณสอนอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกสิบล้อทะเบียน เจ็ดหนึ่ง ศูนย์ศูนย์สี่สอง สระบุรีสภาพตะแคงข้างซ้ายภายในรถมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสองรายสภาพอิดโรยเกิดอุปสรรคเนื่องจากรถสิบล้อคันดังกล่าวชนอัดติดกับเสาไฟฟ้ายังไม่ได้ทำการตัดกระแสไฟประกอบกับเสาไฟฟ้าหักพาดตัวรถเกรงว่าจะโค่นลงมาจึงยากต่อการช่วยเหลืออาสาสมัครกู้ภัยใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงสามารถช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองรายออกจากรถได้ตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นทราบชื่อผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายทองอินจงใจอายุ สี่สิบเจ็ด ปีและนางสาวดารณีพลอยศรีอายุ ยี่สิบเก้า ปีอาสาสมัครกู้ภัยดำเนินการนำผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองรายส่งโรงพยาบาลบ้านนาอย่างเร่งด่วนส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจภูธรบ้านนาดำเนินการต่อไป ตำรวจภูธรบ้านนาพร้อมแพทย์เวรอาสาสมัครกู้ภัยไปตรวจสอบมีผู้เสียชีวิตจากการถูกยิงที่หน้าบ้านบริเวณทางขึ้นน้ำตกศรีกะอางหมู่เก้าตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกในที่เกิดเหตุพบศพชายนอนเสียชีวิตอยู่ริมถนนหน้าบ้านตามร่างกายพบรอยกระสุนฝังในเข้าที่อกขวาและแขนซ้ายตำรวจและแพทย์เวรทำการชันสูตรพลิกศพทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายรัชพลอินวรอายุ สี่สิบหก ปีจากการสอบสวนนายสมชายอินวรน้องชายของผู้เสียชีวิตแจ้งว่าขณะนั้นตนเพิ่งกลับจากกินข้าวเห็นพี่ชายเดินอยู่หน้าบ้านจึงเดินตามไปหาพี่ชายที่หน้าบ้านตอนนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเห็นพี่ชายล้มลงตนเห็นผู้ก่อเหตุเป็นชายขับขี่รถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟใช้อาวุธปืนลูกซองยิงพี่ชายของตนหลังจากนี้ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าดำเนินการเก็บหลักฐานพร้อมเรียกพยานในที่เกิดเหตุมาสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ว่าเกิดจากสาเหตุใดหรือเรื่องอะไรเป็นแรงจูงใจให้ผู้ก่อเหตุลงมือยิงนายรัชพลเสียชีวิตพร้อมส่งชุดสืบสวนออกหาข่าวติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN ได้ใหม่ในช่วงต่อไปครับ